ฮ่าไม่คิดว่าซิงเฉินจะแข็งแกร่งได้ขนาดนี้นะ เสี่ยวป้าเธออยู่หรือเปล่าเนี่ย นายท่านมีอะไรหรือเปล่า ฉันรู้สึกว่าฉันปฏิบัติกับซิงเฉินเหมือนลูกชายของฉันเลย คงไม่ได้คิดว่าเป็นปู่ย่าตายายไปแล้วหรอกนะ น้อยแน่เธอเอาเปรียบฉันอีกแล้วนะ ยังไงก็ตาม ท่านจะต้องฉลาดเข้าไว้ ซิงเฉินไม่ใช่อะไรง่ายๆอย่างที่คุณคิดหรอกนะ ฮะ ระบบจะไม่พูดจาอะไรแบบนี้ ซิงเฉินมีเรื่องลับๆบางอย่างที่เขาไม่ได้บอกฉันใช่ไหมเนี่ย เขายังวาดรูปอยู่เลยนะ ฉันจะต้องสืบหาข้อมูลเบื้องหลังของซิงเฉิน อย่าเอาแต่วาดภาพของฉันสิ เธอสามารถวาดภาพพ่อแม่ของเธอได้นะ หลังจากที่เรืออับปางข้าก็ตกใจมากและจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าพ่อแม่ของข้าหน้าตาเป็นอย่างไร ขออภัยด้วย ฉันไม่สามารถเจาะลึกได้เลย ร่างอสูรของเธอมีลักษณะเป็นยังไงเหรอ เธอน่ารักขนาดนี้ ร่างอสูรของเธอก็ต้องน่ารักด้วยอย่างแน่นอน ร่างสัตว์อสูรของข้าไม่ได้มีอะไรให้ดูมากนักหรอกนะ ผู้คนเคยล้อเลียนมันด้วย อย่าสนใจคนพวกนั้นเลยนะ เธอน่ารักจะตาย เด็กคนนี้พูดเก่งมาก แม้ว่าเราจะคุยกันเยอะมาก แต่ฉันก็ยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเขาเลยแม้แต่น้อย คุณอาจจะโยนเขาลงไปในทะเล บางทีร่างสัตว์ของเขาอาจจะปรากฏให้เห็นตอนนี้เลยก็ได้ เธอกล้าทำร้ายแม้แต่ลูกหลานของตัวเองอย่างนั้นเหรอ เธอมันบ้าไปแล้ว เขาไม่ใช่ลูกของคุณจริงๆสักหน่อย ทำได้อยู่แล้ว ฉันก็ไม่ใช่ลูกสาวของเธอเหมือนกันนั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นแล้ว คุณก็อย่าปฏิบัติแย่ๆกับเรานะ ไม่อย่างนั้นเราอาจจะโยนคุณลงทะเลก็ได้ ระบบมีการสนับสนุนลูกค้าหรือเปล่าเนี่ย สี่สามแปด ต้องเกิดข้อผิดพลาดแน่ๆ แล้วถ้าเป็นเรื่องตลกล่ะ ห้าสิบ มีเกี๊ยวสองลูก แต่งงานกันหลังจากบอกลาแขก เจ้าบ่าวกลับไปที่ห้องนอน แต่กลับพบมีลูกชิ้นบนเตียง เจ้าบ่าวตกใจมาก ถามเจ้าสาวว่าอยู่ไหน ลูกชิ้นเนื้อหน้าแดง แล้วพูดว่า เอาล่ะ ถ้าไม่มีเสื้อผ้าก็จำฉันไม่ได้แล้ว เกี๊ยวกับลูกชิ้นคือชื่อคนพวกนั้นอย่างนั้นเหรอ เดาว่าเรื่องตลกแย่ๆของฉันไม่เคยลงประเด็นเลย ข้าจะเล่าเรื่องให้เจ้าฟังนะ ได้เลย กาลครั้งหนึ่งมีปีศาจถูกขังอยู่ในคุกใต้ดินอันมืดมิด เขาได้ตกลงว่าหากมีผู้ใดสามารถปล่อยเขาออกไปได้ เขาจะโปรยทองและเงินให้แก่คนเหล่านั้น สิบปีผ่านไปแล้ว และก็ไม่มีใครปรากฏตัวขึ้นเลย ปีศาจจึงลองอีกครั้ง โดยเสนอว่าจะให้พรอะไรก็ได้ ถ้าหากว่ามีคนสามารถปล่อยเขาออกไปได้ ผ่านไปหนึ่งร้อยปีก็ยังไม่มีใครปล่อยเขาไปเลย และเป็นอีกครั้งที่ปีศาจตนนั้นได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างให้ใครก็ตามที่สามารถปล่อยเขาไปได้ พันปีผ่านไปแล้วก็ไม่มีใครมาช่วย ปีศาจหยุดให้คำสัญญา คาดว่าคงไม่มีใครมาช่วยเขาแล้ว แต่แล้ววันหนึ่งก็มีคนมาทำลายผนึกและปล่อยให้ปีศาจตนนั้นเป็นอิสระในที่สุด ปีศาจตนนั้นได้รับโอกาสครั้งที่สองในการได้รับอิสรภาพ เมื่อกี้นี้การแสดงออกถึงความสยองขวัญของซิงเฉินดูน่ากลัวอย่างประหลาดเลย แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นเหรอ ลองเดาดูสิ ฉันเดาว่าปีศาจคงจะรู้สึกขอบคุณคนใจดีคนนั้น เพราะยังไงซะ เขาก็ช่วยให้ปีศาจตนนั้นได้รับอิสรภาพกลับคืนมา เจ้าพูดถูกแล้ว นางเป็นคนดี ผู้ใจดีของซาตาน เออ นี่มันก็ดึกมากแล้ว นอนกันเถอะนะ ฟ้าผ่าอย่างนั้นเหรอ ทำไมสายฟ้าถึงได้เป็นสีแดงล่ะ ไม่นะ เศษหินตกลงไปในทะเลและทำให้เกิดสึนามิ วิ่ง อะ ซิงเฉิน เธอไม่เป็นไรนะ ถอยให้ห่างจากตัวข้า อย่าพูดอะไรไร้สาระสิ ฉันจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังหรอกนะ เจ้าเป็นคนดีจริงๆนะ ฉันไปต่อไม่ได้ ฉันหมดแรงแล้ว ถ้าฉันตายที่นี่ พวกเขาก็คงจะเสียใจมากเลยใช่ไหมล่ะ หวนหวน เสียงนี่มันเฉียหลิงอย่างนั้นเหรอ นั่นมันเฉียหลิงจริงๆด้วย เขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงนะ ฉันกำลังฝันอยู่หรือเปล่าเนี่ย ในที่สุดข้าก็หาเจ้าพบแล้ว